กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแหวนวันนี้เราเอาแหวนครึ่งสลึงเบอร์ ห้าสิบหก มาให้ดูจ้า มีทั้งหมด ยี่สิบ วงด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มาที่วงแรกกันนะคะ ขอจัดเป็นงานแฟนซีนิดนึงนะคะ อันนี้หัวแหวนเขาเป็นแฟนซีดอกไม้ ดอกเดียวไม่พอจัดไปเลย สาม ดอกแบบนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าด้านล่างนะจะเป็นดอกที่ใหญ่สุด แล้วก็ด้านบนนะจะเล็กไล่ตามลงมานะคะ ตัวของดอกนะคะจะเป็นทรายซะส่วนใหญ่นะ มีการตัดลายนิดนึง มีการทำจิกเพชรนิดนึงตรงตัวของกลีบนะคะ ส่วนก้านเป็นทรายเหมือนกันค่ะ แยกกันสองแฉกแล้วมารวมกันด้านหลังนะคะอ่ะใครคิดไม่ออกเดี๋ยวใส่ให้ดูแบบนี้เลยจ้ะสำหรับวงแรกนะคะ เบอร์ ห้าสิบหก นะคะ ขอบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับลายกันไปมานะ เพื่อไม่ให้แบบเบื่อกันนะคะ แล้วก็ใครชอบแบบไหนดูแบบนั้นเลยค่ะอ่ะ มาที่วงนี้นะคะ วงนี้หัวเขาจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวโป่งจัมโบ้ค่ะ ลายของเขานะคะ จะเป็นคล้ายกับลายหมากรุกตัดลายนะคะ อ่ะมาดูที่ตัวแหวนก่อนนะ ตัวแหวนเขาเป็นก้านเงาแบบนี้อ่ะให้ดูนะคะสำหรับแหวนครึ่งสลึงนะคะ ตัวของฉลากหรือการสลักจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงท้องแหวนแบบนี้อ่ะเรามาดูที่กลับมาที่ตัวแหวนนะคะ เป็นลายมนนะคะ ด้านบนด้านล่างเป็นลายมน แล้วก็มีการตัดลายหมากรุกแบบนี้ ลายนี้นะผู้ชายสามารถตัดใส่ได้นะคะ ใส่มาเนี่ยอย่างที่บอก หัวก็จะใหญ่เต็มนิ้วแบบนี้เลยค่ะ มาที่วงที่สามนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบงานที่มันมีหัวหรือว่าที่เป็นแฟนซีนะคะ ชอบงานเรียบๆแล้วก็แข็งแรงจัดไปเลยค่ะ แหวนจำพวกลูกคิดนะคะ อันนี้มาที่ลายนี้ก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นลายเหลี่ยมลุงนะคะ อ่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในพวกน้ำหนักพวกสองสลึงหนึ่งสลึง อันนี้เขามาทำในครึ่งสลึงนะคะ จุดพิเศษของลายนี้คือมันจะมีความวิบวับตลอดเวลา เพราะมันมีการตัดเงาทั้งวงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยให้ดูชัดๆด้านบนด้านล่างเขาก็ตัดเงาแบบนี้นะคะ ตรงกลางเขาก็ตัดเงาเป็นเฉียงๆแบบนี้ ดังนั้นทำความสะอาดง่ายแล้วก็เก่ายากแน่นอนค่ะสำหรับวงนี้นะคะ อ่ะ ใส่วงเดียวก็สวยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่กันประมาณนิ้วกลาง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วนางนะคะ ประมาณสาม สามนิ้วนี้นะจ๊ะ อ่ะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้ ที่ร้านจะมีไซส์ใหญ่หน่อยนะคะสำหรับอ่าเหลี่ยมลุงนะคะ ก็คือจะมีห้าหกแล้วก็อีกวงหนึ่งห้าแปดนะจ๊ะ วงที่สี่แล้วนะคะ รอดูกันอีกนานๆเลยนะคะ มาที่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการงานที่มันหรูหราหมาเห่าใส่ไปงานได้เลย จัดไปเลยจ้าวงนี้นะคะ วงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าฉลุหลุยนะคะ เขาจะเป็นสีขาวนะด้านใน แล้วก็จะทำเป็นกรอบเป็นสีทองนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ จริงๆแล้วจะมีรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปวงกลมนะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนหลังเนาะอ่าแบบนี้นะคะสำหรับหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นก้านกันก่อนนะคะ ก้านของเขาเป็นก้านทองค่ะ เป็นก้านทอง เป็นก้านเงาเดี่ยวนะคะ ความหนาก็ประมาณนึงเลยนะคะ ดังนั้นแข็งแรงแน่นอนค่ะ สำหรับวงนี้นะคะ ค่าลายหรือว่าค่ากำเนิดอย่างเงี้ยจะแพงกว่าปกตินิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอาภาพให้ดูนะคะสำหรับที่เป็นวงกลมด้วยอันนี้ใส่กับกางเกงยีนก็ยังสวยเลยนะจ๊ะ ลายถัดไปนะคะ กลับมาที่ส่วนที่เป็นแหวนที่มีหัวนิดนึงนะคะ ส่วนของงานเต่าไปนะคะ ก็คือส่วนที่หัวจะ ใหญ่กว่าตัวแหวนนิดนึงนะคะะตัวแหวนของเขาเป็นอย่างนี้นะะ นะเป็นแบบนี้นะคะ อามาที่ส่วนของหัวนะคะ หัวจะเป็นลายคลื่นนะคะ หรือเป็นลายที่เหมือนถักกันนะคะ ด้านข้างนะคะจะทำเป็นดอกไม้อ่ะอย่างนี้ซ้ายขวามีกิมมิคของเขาอยู่นะคะสำหรับวงนี้ถ้าซื้อไปรับรองใส่ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ หายากนะคะสำหรับวงนี้นะ อันนี้ที่ร้านเอามาสามไซส์นะคะ อยู่ที่ ห้าห้า ห้าหก แล้วก็ใหญ่สุด ห้าเก้า จ้า มาที่วงถัดไปนะคะ เอาใจสำหรับคนที่ชอบแหวนเป็นประเภทลูกคิดนะคะ มาที่วงนี้นะคะ วงนี้เขาเรียกว่าลายรถถังนะคะ วงนี้ค่อนข้างหายากนะสำหรับครึ่งสลึงนะคะ ลายรถถังเนี่ยเขาจะเงาเท่ากันทั้งวงแบบนี้ แล้วก็พอใส่แล้วก็จะเรียบไปกับนิ้วเลยเนาะ ในตอนนี้เขาจะใส่เป็นแบบพวกเป็นแฟชั่นนะเขาจะใส่เป็นแบบหลายๆชิ้นนะคะ แล้วก็หลายๆนิ้วก็จะสวยไปอีกแบบเดี๋ยวเอาภาพให้ดูเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใส่นิ้วเดียวก็ได้นะ เนี่ยอันนี้ใส่ในนิ้วนาง แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาจะใส่อีกนิ้วนึงก็คือนิ้วก้อย ขอมูเตลูนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ใส่แหวนนิ้วก้อยเนี่ยเขาเสริมเรื่องความรักด้วยนะ แล้วก็ใครอ่ะที่ต้องการที่แบบเสริมเสน่ห์นะ บอกเลยต้องใส่ นิ้วก้อยข้างขวาแบบนี้เลยค่ะ อ่าสำหรับวงนี้จัดไปเลยนะจ๊ะ มาที่วงถัดไปนะคะ มาที่วงที่เจ็ดกันแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบงานแบบน่ารักแล้วก็แบบกระจุกกระจิกนะคะ จัดวงนี้ไปเลยจ้า วงนี้นะคะเป็นงานโลมานะคะ เป็นโลมาตัวเล็กๆสองตัวนะคะ อ่าเป็นด้านบนด้านล่างแบบนี้ เขามีการตัดลายตรงกลางลำตัวของโลมาด้วยนะคะอ่าบอกเป็นเกร็ดความรู้นิดนึงสำหรับงานแฟนซีนะคะ เขาจะมีค่าลายแล้วก็ค่าเปลี่ยนนะจะแพงกว่าที่เป็นหัวโป่งหรือว่าลูกคิดที่เคยกล่าวไปด้านต้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำยากกว่านะสำหรับส่วนของงานแฟนซีจ้า วงต่อไปนะคะ วงที่แปดกับวงที่เก้าขอเอามาคู่กันเลยนะ เพราะว่ามีความคล้ายกันมากนะคะ ทั้งสองวงนี้นะคะจะเป็นแหวนที่เป็นหัวโป่งจัมโบ้มาที่วงที่แปดกันก่อน วงนี้เขาจะเป็นดอกไม้ตรงกลางนะ มีการจิกเพชรแบบนี้อ่ะมาเร็วๆที่วงอีกวงนึงนะคะ อันนี้เขาเป็นดอกไม้เหมือนกันเห็นชัดไหมเอ่ยอ่ะแต่ว่าจะเป็นดอกไม้หลายๆดวงนะคะ แบบนี้ อ่ะก้านจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราบอกกันนิดนึงว่าใครอาจจะสับสนว่าเอาแล้วหัวโป่งจัมโบ้กับเต่าไปมันต่างกันยังไง ถ้าเป็นหัวโป่งจัมโบ้เนี่ยหัวเขาจะใหญ่กว่าตัวแหวนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใส่อะไรที่มันเต็มนิ้วครึ่งสลึงเหมือนหนึ่งสลึงแบบนี้จ้า มาที่ลายที่สิบกับสิบเอ็ดนะคะ มาครึ่งทางกันแล้วเนาะ เอามาให้ดูพร้อมกันเหมือนกับลายที่แล้วนะคะ เพราะว่าจะมีความคล้ายกันมากเลยนะคะอ่าลายนี้ก็กลับวนมากลับมาที่ที่เป็นส่วนของงานลูกคิดนะคะ คือส่วนที่แหวนเนี่ยที่จะเท่ากันทั้งวงแบบนี้อ่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นลูกคิดเรียบๆ บางคนบอกว่าเออมันเรียบไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะมีลายนิดนึงก็ต้องสองลายนี้เลยจ้า อันนี้เนี่ยเขาจะมีการจิกเพชรนะคะ เป็นรูปเหมือนดอกไม้นะ ล้อมรอบแหวนแบบนี้ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ มาที่วงถัดไปแล้วนะคะ มาที่วงที่สิบสองกันนะคะ อันนี้ก็เป็นงานแฟนซีนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นงานฉลุนะคะ อ่ามาดูที่ตัวแหวนก่อนนะคะ ตัวแหวนเขาเป็นหัวใจนะคะ มีการจิกเพชรตรงกลางของหัวใจนะคะ แล้วก็รอบๆหัวใจเนี่ยเขามีไข่ปลาล้อมรอบหัวใจนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวามีการฉลุแบบนี้เลยค่ะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ อาจะอารมณ์ประมาณนี้ งานนี้นะคะจะเป็นงานแบบละเอียดแล้วก็ค่อนข้างประณีตดังนั้นราคาจะแพงกว่าวงอื่นๆนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะสำหรับนิ้วนาง ก็จะประมาณนี้จ้า ลายถัดไปเลยนะคะ ลายนี้นะคะก็ยังจะเป็นส่วนของแฟนซีนะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจนะคะ จะเป็นหัวใจหลายๆดวงต่อกันแบบนี้อ่ะรอบวงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้หัวใจแต่ละดวงของเขานะคะ ก็มีการตัดลาย ทุกดวงเลยนะคะอ่ะใส่มาก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะบางคนอาจจะบอกเออแล้วราคาทองครึ่งสลึงตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆ ตอนนี้นะคะ ก็ขึ้นมาเป็น สามพัน ปลายๆจนถึง สี่พัน นิดๆแล้วนะคะสำหรับราคาครึ่งสลึงนะจ๊ะ มาที่วงถัดไปนะคะ วงนี้ก็จะเป็นวงท้ายๆของคลิปกันแล้วนะคะ วงนี้นะคะเป็นลายเต่าไปเป็นลายแบบไทยๆเนี่ยนะคะ เขาพิเศษตรงที่ข้างบนกับข้างล่างนะคะ จะทำเป็นแบบหยักๆนะเหมือนกับคลื่นสามคลื่นนะคะ แล้วก็จะมีไข่ปลาด้านบนด้านล่างก้านเป็นก้านเงาธรรมดานะคะ ตรงกลางเขาจะตัดเป็นรูปเหมือนดอกไม้เป็นดอกจันนะคะ จะมีทั้งหมดสามดวงด้วยกันนะคะ อันนี้ใกล้ปีใหม่กันแล้วแนะนำให้ซื้อไปฝากแม่ไปใส่ที่บ้านนะคะ ต้อนรับปีหกห้าก็ได้จ้า แหวนวงถัดไปนะคะ เมื่อกี้เอาไปฝากคุณแม่กันไปแล้วใช่ไหม กลัวคุณพ่อน้อยใจก็เลยเอาวงนี้มาให้รับชมรับดูกันเลยค่ะ วงนี้นะคะ หัวเขาตรงกลางนะคะ จะเห็นได้ว่าจะนูนขึ้นมาจากตัวของแหวนนะคะ หัวตรงกลางเขาจะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็วงกลมเนี่ยเขาจะเป็นจิกเพชรตรงกลางนะ แล้วก็จะมีไข่ปลาล้อมรอบแบบนี้ จะทรงคล้ายๆกับแหวนพลอยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะทองล้วน พอใส่ออกมามันจะเป็นแบบมีมิติขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้จะมีสองไซส์นะคะ จะมีสำหรับไซส์เล็ก ห้าสิบสาม แล้วก็ไซส์นี้นะคะ ก็คือ ห้าสิบหก จ้า มาที่วงถัดไปนะคะ มาที่วงที่สิบหกกันแล้วนะคะ อันนี้นะคะเขาจะเป็นงานแบบ slope ลงมาด้านหลังแบบนี้ เขาก็จะไม่ได้ใหญ่กว่าตัวแหวนมากนะคะ ตัวแหวนจะเป็นอย่างนี้นะคะ หัวแหวนของเขานะคะจะไม่เหมือนใคร เพราะว่าเขาจะเป็นจิกเพชรด้านบนด้านล่างเป็นขีดๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นเหมือนกับลายกากบาทนะคะอะพอใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าเห็นชัดกันหรือเปล่า พอดีแม่ค้านิ้วค่อนข้างเล็กนะคะ มาที่ลายต่อไปนะคะ เป็นลายที่สิบเจ็ดกันแล้วนะคะ อันนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการแหวนที่มันเป็นลักษณะลูกคิดนะคะ แต่ว่าต้องการที่มันหน้าใหญ่ๆหน่อยก็ต้องวงนี้เลยจ้า วงนี้นะคะ หัวของเขาก็จะทำเป็นแบบเหมือนกับลายดอกจันอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวของวงนี้นะคะ เขาจะเรียบไปกับนิ้วนะ ไม่มีส่วนที่นูนหรือว่ามีมิติขึ้นมานะคะ เนี่ยพอใส่มาแล้วแบบเหมือนหนึ่งสลึงเลยอะสำหรับวงนี้นะคะ อันนี้งานมาใหม่เพิ่งมานะจ๊ะ <coughs> มาที่ส่วนท้ายๆของคลิปกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นลายที่เป็นพื้นฐานเป็นลายพื้นๆกันนะ มาที่ลายนี้นะคะ เป็นลายหัวใจนะคะ มีการจิกเพชรแบบนี้ ลายนี้มีมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังขายได้เรื่อยๆนะคะ เป็นที่นิยมตลอดอยู่นะคะสำหรับลายหัวใจจ้า ที่ลายรองสุดท้ายกันแล้วนะคะ ลายคลาสสิกตลอดกาลเลยก็คือลายนี้ค่ะ ลายเกลี้ยงหรือว่าที่เรียกว่าลายปอกมีดนะคะ ที่ร้านจะมีแบบโป่งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโป่ง แล้วก็จะมีแบบตันนะคะสำหรับเบอร์นี้นะจ๊ะ มาที่ลายสุดท้ายกันแล้วจริงๆนะคะสำหรับลายที่ยี่สิบนะคะสำหรับคนที่ชอบงานเรียบๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาพิเศษเขามีการตัดเงาด้านบนด้านล่างด้วยนะคะ สำหรับลายนี้จ้า จบคลิปกันแล้วนะคะสำหรับแหวน ยี่สิบ วงจุใจกันไปเลยนะ มีหลายแบบสไตล์ให้เลือกนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อสดออมทอง แล้วก็เลือกแบ่งจ่ายแบบสี่งวดหกงวดนะคะ แล้วก็ข่าวดีนะคะ มีโปรโมชั่นใหม่คือการเปลี่ยนทองออนไลน์ค่ะ กติกาง่ายๆนะคะสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ มีทองครึ่งสลึงอยู่ที่บ้านแล้วแบบว่าเออมันเก่าแล้วหรืออยากที่จะเปลี่ยนลายนะคะ ก็ทักเข้ามาที่เพจห้างทองทิพย์เกสรได้เลยค่ะ ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งรูปแหวนนะเก่าแหวนเก่ามาให้ดูแล้วเราก็มาตีราคาการแลกกันนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นลูกค้าก็ส่งของมาก่อนส่งของขออนุญาตให้ถ่ายวิดีโอมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นพอของมาถึงที่ร้านนะคะ ก็มีการโอนเงินกันเรียบร้อยนะคะ ทางร้านนะคะก็จะส่งทองใหม่ไปให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าเลือกตามคลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แม่ค้าเนี่ยจะมีการถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานให้ด้วยนะคะ แล้วก็การจะส่งของที่ร้านนะคะ ก็คือราคาศูนย์บาทก็คือไม่ได้คิดค่าจัดส่งนะคะ ราคาค่าเปลี่ยนของครึ่งสลึงนะคะ จะอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทไม่เกินนี้นะคะ ยังไงถ้าใครชอบสนใจยังไงนะคะ ก็อย่าลืมทักมาแล้วก็กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ